สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างแซงเอเตียน พบสตาร์บูร์กวันนี้เตะในบ้านของแซงเอเตียนครับวันนี้ ด้วยสถานการณ์และ ความพร้อมของทีมนั้น วันนี้แซงเอเตียนนั้นคงความได้เปรียบครับ สถิติที่เคยเจอกันมา เจ้าบ้านเป็นแซงเอเตียนที่ทำได้ดี และวันนี้พวกเขาลงเตะเป็นนัดที่ 2 ครับ เตะในบ้านของแซงเอเตียน ฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าแซงเอเตียนสามารถเอาชนะสตาร์บูร์กได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปและผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล คู่ไหน อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ